สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับสุรถมือสองอีกแล้วนะคะ วันนี้สุมาพร้อมกับรถ Eco Car นะคะ เป็นในส่วนของ Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งจุด สอง จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ได้มาเป็นสีดำนะคะ เป็นในส่วนของแฮชแบ็กห้าประตู และที่สำคัญคันนี้ใครที่สนใจในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ ห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวน้องอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ใครสนใจ ทักหรือโทรหาสุได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ใครสนใจ Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งจุด สอง จี ปี สองพันสิบสี่ สีดำคันนี้ เพิ่งเข้ามาใหม่ติดต่อสุได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ วันนี้สุก็จะพามาชมในส่วนของสภาพรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้เลยนะคะ มาเริ่มกันจากด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้า เป็นในส่วนของไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มีไฟ Daytime Running Light และมีในส่วนของไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้ มีในส่วนของกระจังหน้านะคะ เป็นในส่วนของกระจังหน้าสีเทาติดสัญลักษณ์โตโยต้าด้านหน้าชัดเจนเลยนะคะสำหรับคันนี้สภาพจะบอกว่ายังไม่ได้มีการปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคะ คันนี้สภาพมาแบบไหนก็คือจะให้ทางลูกค้าได้รับชมหรือได้ดูกันเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ เป็นในส่วนของล้อกระทะเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลย ขนาดยางที่ใช้นะคะ หนึ่งเจ็ดห้า หกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นในส่วนของล้อแม็กนะคะ ขอบ สิบห้าสำหรับคันนี้ กระจกมองข้างมาพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวเลยค่ะนะมือจับเป็นในส่วนของโครเมียมตัดกับสีของตัวรถเลยนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ไฟท้ายสีแดงสวยๆเลย มีในส่วนของสปอยเลอร์หลังด้านบนพร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ไปดูด้านหลังกันบ้างนี่ นะด้านหลังที่เก็บสัมภาระ หกสิบ สี่สิบ เลยนะคะ สามารถเก็บสัมภาระนะคะ ด้านล่างก็สามารถที่จะเก็บสัมภาระด้านบนก็สามารถที่จะวางตุ๊กตานะคะ หรือแม้แต่ ทิชชงทิชชู่ได้เลยนะคะ ถือว่า บรรจุของได้เยอะเลยนะคะ มีในส่วนของล้ออะไหล่ด้านใต้ให้นะคะล้ออะไหล่ด้านใต้มีมาให้พร้อมเลยนะคะสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ทักหาสู่ได้เลยนะนะคะเครื่องยนต์ หนึ่งจุด สอง จี ประหยัดน้ำมันแน่นอน เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของภายในกันบ้าง นะคะภายในคุมโทนสีดำนะคะ ได้เป็นในส่วนของเบาะหนังสีดำนะคะ สวยเลยนะคะเบาะหนังสีดำสวยเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะไปดูด้านหน้ากันบ้างนะคะ กระจกนะคะ ปรับพับข้างไฟฟ้านะคะ ปุ่ม Engine Start Stop มีมาให้พร้อมเลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นในส่วนของพวงมาลัยแบบสามก้านนะคะ ลูกค้า นะคะ แต่สามารถรับสายวางสายได้นะคะ เลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่ เจ็ดหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม กิโลเท่านั้นนะคะ ความบันเทิงได้เป็นแบบ ซี ดี นะคะ วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะคะ แอร์นะคะ แอร์ แอร์เป็นในส่วนของ แอร์ ออโต้นะคะ แอร์ออโต้เลยสำหรับคันนี้เกียร์ออโต้นะคะขับมันเลยนะคะ ขับง่ายขับมันเลยนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะคะ เบาะสวยเดิมไม่มีช้ำเลยเบาะแน่นๆแบบนี้เลยไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นในส่วนของรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันบ้างจ้า สวยมาก สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะคะ สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน เท่านั้นเอง มาต่อกันที่ห้องเครื่องด้านหน้านะคะ นี่นะคะ สภาพสวยเดิมคันนี้จะบอกว่าเพิ่งเข้ามา และจะบอกว่ายังไม่ได้ล้างทำความสะอาดเลยนะคะ เป็นสภาพเดิมๆของตัวน้องเลยนะคะ แผงคอนโซล คอนโซลแผงกันความร้อนนะคะ ของห้องเครื่องนะคะ ยังสมบูรณ์นะยังถือว่าสมบูรณ์เลยนะคะ รถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ตัดต่อกรอไม้นะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงนะคะ เลขเครื่องเลขถังตรงมีเล่มให้พร้อมโอนนะคะ มีเล่มให้พร้อมโอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ Toyota Yaris หนึ่งจุด สอง จี ปี สองพันสิบสี่ สีดำสวยๆคันนี้นะคะ สนใจคันนี้ทักหรือโทรหาสุได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง แปด แปด นะคะ